สวัสดีครับ พี่น้องครับ วันนี้มาดูไร่นะครับ หลังจากถอนมันนะครับมันสำปะหลังนะครับ ก็ ตรงนี้ผมปลูก หญ้าหวานนะครับหญ้าหวานกับเนเปียนะครับก็ ที่เคยลงคลิปไว้นะครับคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้ก็มาไถกลบนะครับ ไถกลบหญ้าเนเปียนะครับ หญ้าหวานนะครับ ก็ เป็นปุ๋ยหมักอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็จุดตรงนี้นะครับก็เอารถส้วมนะครับเนี่ยครับเอารถส้วมมาเทนะครับ ก็ผลผลิตก็ เดี๋ยวจะลงเป็นภาพนิ่ง ภาพวิดีโอนะครับ ให้ชมนะครับ ก็ลองรอยรถส้วมครับพี่น้องครับก็ คนทำเกษตรเราไม่รังเกียจนะครับ จุดตรงนี้ไม่ใช่ที่ เรา ปลูกบ้านนะครับหรือมี บ้านอยู่ใกล้ๆนะครับทำให้สังคมรังเกียจนะครับก็ เทลงไม่กี่วันก็แห้งแล้วครับ นะครับ เนเปียนะครับเป็นการ สร้างปุ๋ยอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ลอง เอาไปใช้ดูนะครับพี่น้องครับลองเก็บไปพิจารณานะครับ เป็นความรู้อีกทางหนึ่งนะครับผมทำในส่วนของผมนะครับ ก็อีกหน่อยคงจะมีหญ้าโผล่ขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะได้ไถกลบนะครับ ไถกลบอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นมุมหญ้าหวานนะครับ นี่ครับ กำลังโผล่กำลังงอกออกมานะครับเนี่ย ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ต้น พริกนะครับ นี่ อันนี้ส่งจากรถ ดูดซ่วมนะครับเอามาเทปุ๋ยให้นะครับ ป๋าชูสารวัตรชูนะครับ เป็นป๋าที่น่ารักนะครับ บอกให้ก็เอามาเทนะครับ อันนี้เป็นมะกรูดนะครับพี่น้องครับมะกรูดแล้วก็ เป็นมะขามนะครับ มาดู ผักหวานนะครับเนี่ย ผักหวานได้ปุ๋ยรถส้วมนะครับ มาเยอะเลยนะครับเนี่ยพริกนะครับ ดกไหมครับ ดอกแคอย่างดกเลยครับพี่น้องครับ คือการไถกลบซากพืชนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเฟื่องฟ้านะครับ เป็นสวนเฟื่องฟ้านะครับ เป็นดอกไม้ที่เราปลูกไว้ชมนะครับ ครับ ดูเล่นๆนะครับพี่น้อง มาชมเฟื่องฟ้าต่อนะครับ สวยไหมครับพี่น้องครับ ปลูกไว้ดูเล่นนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ